ในตอนนี้นะครับครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับอีกประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ซึ่งมีอาณาเขตติดกับประเทศไทยเราทางตอนใต้นะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาของเรานี่ก็มีชายแดนที่ติดต่อกับประเทศนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนทางสะเดา หรือว่าชายแดนทาง นาทวีนะครับ ตรงด่านประกอบ นักเรียนคงทราบแล้วนะครับว่าคือประเทศอะไรนะครับ ประเทศมาเลเซียครับ ทั้ง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับมาเลเซีย เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า มาเลเซียเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง มีประวัติศาสตร์ มีความเป็นมาแบบไหน มีสภาพสังคม แล้วก็มีสภาพเศรษฐกิจแบบไหนนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราต่อกันนะคะ เริ่มจากประเทศที่อยู่ทางใต้ของประเทศไทย มีใครรู้บ้างคะว่าคือประเทศอะไร ประเทศมาเลเซียหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตัวแทนของกลุ่มที่จะมานำเสนอก็คือจอยค่ะ ประเทศมาเลเซียตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร แบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน มีทะเลจีนใต้กั้นกลาง ส่วนที่หนึ่งทิศเหนือติดประเทศไทย ทิศใต้ติดสิงคโปร์ และส่วนที่สองทิศเหนือติดประเทศบรูไน ทิศใต้ติดประเทศอินโดนีเซีย พื้นที่ตอนกลางของประเทศเป็นที่ราบสูงและภูเขา บริเวณชายฝั่งทะเลเป็นที่ราบ ห่างออกไปนอกชายฝั่งเป็นเกาะ ในอดีต ดินแดนบริเวณคาบสมุทรมาเลเซียและหมู่เกาะต่างๆ เป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ เช่น ศรีวิชัย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญในบริเวณแถบนี้ ในพุทธศตวรรษที่ 20 ดินแดนบริเวณนี้ได้รับผลประโยชน์จากการค้าขาย พร้อมกับการเข้ามาของศาสนาอิสลามทำให้ดินแดนแถบนี้มีการปกครองเป็นรัฐต่างๆ แต่ละรัฐมีสุลต่านเป็นผู้นำ จนถึงปีพุทธศักราช 2329 อังกฤษเข้ามาครอบครองมาเลเซียในฐานะประเทศอาณานิคม โดยเริ่มจากการยึดปีนัง แล้วค่อยๆขยายไปยังรัฐต่างๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองระหว่างพุทธศักราช 2484 จนถึงปีพุทธศักราช 2488 ญี่ปุ่นเข้ายึดและครอบครองมาเลเซีย จากนั้นอังกฤษกลับมาครอบครองมาเลเซียอีก จนถึงปีพุทธศักราช 2500 มาเลเซียจึงได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ ประเทศมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุขดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี โดยผลัดเปลี่ยนกับประมุขรัฐอื่นๆ
สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลละซะ เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ปัจจุบัน และมีนายมุฮยิดดิน ยัสซิน เป็นนายกรัฐมนตรี
ช่วงนี้ชี้แนะ
รัฐทั้ง 13 รัฐของมาเลเซียนั้นประกอบด้วย กลันตัน เกดะ ตรังกานู เนกรีเซมบิลัน ปะหัง ปาลิส ปีนัง เประ มะละกา ยะโฮ สลังงอ ซาบา และสารวักครับ
หากจะพูดถึงด้านเศรษฐกิจแล้ว กล่าวได้ว่า เศรษฐกิจของมาเลเซียขึ้นอยู่กับทั้งการเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ พืชที่สำคัญคือข้าวเจ้า ยางพารา และปาล์มน้ำมัน มีการทำเหมืองแร่ดีบุก ส่งเป็นสินค้าออกอันดับหนึ่งของโลก และได้ชื่อว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ของเอเชีย ทั้งนี้ประชากรส่วนใหญ่ของมาเลเซียเป็นชาวมาลายู ใช้ภาษามาเลและใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง และมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติค่ะ ดีมากค่ะจอย จากที่จอยได้นำเสนอไปนั้น หากเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียแล้ว จะพบว่ามีการเมืองการปกครองที่เหมือนกัน คือปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ประเทศมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุขดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี โดยผลัดเปลี่ยนกับประมุขรัฐอื่นๆ ส่วนด้านเศรษฐกิจนั้นต่างกัน เนื่องจากประเทศไทยมีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับกำลังพัฒนา เพราะพื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่ ประเทศไทยได้พยายามก้าวจากประเทศเกษตรกรรม และกำลังพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรม ส่วนประเทศมาเลเซียมีฐานะทางเศรษฐกิจดีและมั่นคง สินค้าเกษตรที่สำคัญคือมะพร้าว น้ำมันปาล์ม ยางพารา ผลไม้ พริกไทย ไม้แปรรูป ส่วนทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ คือน้ำมันปิโตรเลียม และดีบุก นอกจากนี้ยังต่างกันในเรื่องของการนับถือศาสนา โดยประชากรส่วนใหญ่ของมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม ในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ประเทศไทย นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ
หลังจากที่น้องๆ ได้รู้จักกับประเทศมาเลเซียกันไปแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆ กันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
นักเรียนคงจะเห็นแล้วนะครับว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยก็มีส่วนที่คล้ายคลึงกับประเทศไทยของเรานะครับ แต่ว่ายังมีส่วนต่างกันอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับ ประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมครับแต่ในส่วนของมาเลเซียเนี่ยก็เป็นประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่ว่ามีรูปแบบของสหพันธรัฐนะครับ แล้วก็มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุขนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจมาเลเซียเขาก็มีเศรษฐกิจที่ดีแล้วก็มั่นคงกว่าเรานะครับ ด้านสังคมก็มาเลเซียก็จะนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ ต่างกับประเทศไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ในตอนหน้าครับครูจะพาพวกเราไปเรียนรู้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ติดตามกันนะครับว่าจะเป็นประเทศอะไรสำหรับวันนี้ครูต้องลาพวกเราไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ